มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ถามมา-ตอบไป
นักบริบาลชุมชนทำหน้าที่อะไร
อีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขในประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือนักบริบาลชุมชน ซึ่งทำการคัดเลือกจากจิตอาสาในชุมชน เพื่อเข้าทำการอบรมหลักสูตรต่างๆ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย ผู้ยากไร้ และผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย จึงได้มีการจัดตั้งนักบริบาลชุมชนขึ้นในพื้นที่ โดยทำงานเปรียบเสมือนหน้าด่าน คอยสำรวจและรายงานเคสผู้ป่วยกลุ่มต่างๆ ให้กับทางโรงพยาบาล อีกทั้งยังดูแลสุขภาพเบื้องต้น เพื่อให้คนในชุมชน มีสุขภาวะดีขึ้น ทั้งร่างกายและจิตใจ